เอาละครับวันนี้นะครับผมมีอะไรสนุกๆมาให้คุณเล่นกันครับนั่นคือเรื่องของการ test สายตาของคุณว่าคุณสายตาดีแค่ไหนและตอนนี้คุณมีปัญหาอะไรหรือเปล่าเรามาเช็คกันเลยครับนี่คือตารางสี่เหลี่ยมนะครับที่สำหรับเอาไว้เช็คเรื่องของดวงตาของคุณนะครับถ้าคุณพร้อมแล้วนะครับคราวนี้คุณเอาจอของคุณนะครับห่างคุณไปประมาณช่วงแขนหนึ่งนะครับหรือประมาณ สี่สิบเซนติเมตรนะครับแล้วมองวิธีการมองนะครับให้คุณปิดตาทีละข้างนะครับปิดตาข้างซ้ายก่อนเลย เป็นไงครับสี่เหลี่ยมนี้ยังคงปกติกับตาของคุณอยู่ไหมครับถ้าปกติคราวนี้เปลี่ยนใหม่ให้มาปิดตาขวาของคุณบ้างว่ายังปกติดีอยู่ไหม ถ้าคุณนะครับเห็นช่องสี่เหลี่ยมพวกนี้มีการบิดเบี้ยวหรือมีปัญหาไม่เหมือนเดิมหรือไม่ได้แบบชัดเจนเป็นช่องที่เท่ากันเหมือนเดิมนั่นแสดงว่าคุณเริ่มมีปัญหาเรื่องของจอประสาทตาเสื่อมแล้วครับอันนี้เป็นจุดเริ่มต้นของปัญหาดวงตาที่แย่มากๆและอันตรายมากๆถ้าใครไม่มีโชคดีไปแต่ห้ามประมาทและห้ามชะล่าใจเด็ดขาดและวันนี้นะครับผมมีผลิตภัณฑ์ดีๆนะครับนั่นคือ ยูโปรวิว ครับตัวนี้เลยครับเป็นตัวที่ดีมากๆและสามารถช่วยเรื่องของดวงตาของคุณได้เพราะว่ามีสารสกัดเข้มข้นลูทีนจากดอกดาวเรืองที่ไม่มีการตัดแต่งพันธุกรรมใดๆครับตัวนี้เป็นตัวที่เป็น trademark ของประเทศอเมริกาเลยและยังมีอีกมากมายหลายตัวครับรวมถึงสารสกัดที่เข้มข้นและมีประโยชน์ต่อดวงตาถึงเก้าชนิดเลยครับถ้าคุณทานเพียงแค่วันละหนึ่งแคปซูลในหนึ่งแคปซูลจะมีถึง หนึ่งพัน มิลลิกรัมครับซึ่งเป็นประโยชน์กับดวงตาของคุณมากๆคุณลองดูครับและคุณจะเห็นการเปลี่ยนแปลงและกลับมามองจอนี้ใหม่ครับกลับมามองตัว test นี้ใหม่อีกทีหนึ่งรับรองว่าจะไม่เหมือนเดิมและจะดีกว่าเดิมเช็คดวงแล้วก็อย่าลืมเช็คดวงตาของคุณด้วยนะครับ